กองทัพอากาศที่ลงเอาไว้อ้าวขึ้นจอครับภาพนี้ครับ กำลังจะสื่อว่าเราลงเป้าถูกต้องไม่โดนพลเรือน
ถูกต้องค่ะคุณผู้ชมโดย Royal Thai Air Force โพสต์ภาพโพสต์ภาพนะคะกำลังทางอากาศของทอแม่นยำเป้าหมายทางทหารเท่านั้นรวมไปถึงตระหนักถึงกฎหมายสากลนะคะในฐานะทหารอาชีพเรารับไม่ได้กับการทำลายสิ่งปลูกสร้างและชีวิตพลเรือนโดยเฉพาะ บี เอ็ม สองหนึ่ง ที่ยิงแบบไร้ทิศทาง
ประเด็นก็คือกำลังจะบอกว่าคุณยิงเราสเปะสปะแต่ของเราเนี่ยบอมแบบถูกจุดและเราก็มีเป้าบอมเอาไว้ล่าสุดนอกจากกองทัพอากาศจะประกาศตรงนี้เพราะมันมีนัยยะสำคัญไม่อย่างนั้นเขมรจะปั่นข่าวว่าทิ้งไข่มั่ว
ใช่ค่ะ ค่ะ
กองทัพอากาศก็ไม่ใช่คุณดูจากภาพไม่มีพลเรือนและของคุณน่ะคือคลังแสงปรากฏว่าล่าสุดคุณผู้ชมฮะอันนี้น่าตกใจที่ตรงบริเวณอ่าวไทยตรงจุดที่ผลิตหาน้ำมันแท่นเอราวัณแท่นไพรินและแท่นสตูลที่อ่าวไทยปรากฏโดรนบินไปป่วนนะฮะจนถึงอ่าวไทยคุณผู้ชมฮะตรงนี้อย่าลืมว่าจะขึ้นอยู่กับกองทัพเรือเพราะฉะนั้นนี่คือการเขาเรียกว่ารวมกำลังกันทั้งทัพเรือทัพอากาศทัพบกถามว่าโดรนมันบินไปได้ยังไงล่าสุดพลเรือโทหญิงปรียาดาบุญบัวสมบุญเป็นผู้ช่วยโฆษกกองทัพเรือชี้แจงว่าโดรนเขมรน่าจะป่วนถึงอ่าวไทยแล้วนะฮะตรงจุดที่ขุดเจาะน้ำมันคำถามคือมันมาส่องอะไรตรงที่ขุดเจาะน้ำมันลำดับเหตุการณ์คือเก้าธันวากองทัพเรือได้รับแจ้งว่า
ได้รับแจ้งนะคะว่าทางแท่นเอราวัณค่ะมีโดรนปริศนาบินเข้ามาในเขตปฏิบัติการพอรับทราบนะคะทัพเรือภาคที่สองก็เลยสั่งให้นำอากาศยานออกตรวจการเพื่อค้นหาพิกัดฐานปล่อยหรือว่าแหล่งที่มาของโดรนนั้นทันทีแล้วก็ครอบคลุมรัศมีสิบกิโลเมตรรอบแท่นขุดเจาะค่ะนอกจากนี้จัดเรือหลวงแล้วก็เฮลิคอปเตอร์ออกลาดตระเวนอย่างต่อเนื่องตั้งแต่ตอนนั้นมาเพื่อเฝ้าระวังและก็เตรียมพร้อมตอบโต้สถานการณ์ที่อาจจะส่งผลกระทบต่อความมั่นคงทางพลังงานนอกจากนี้ปฏิบัติการทางภาคสนามแล้วนะคะกองทัพเรือก็ทำงานร่วมกับฝ่ายรักษาความปลอดภัยของบริษัทผู้ผลิตน้ำมันค่ะเพื่อวางแผนยุทธศาสตร์ป้องกันทางทะเลอย่างเป็นระบบนะคะซึ่งก็ได้รับการยืนยันว่าทางบริษัทเขามีการประสานงานกับทัพเรือ
อ่ะ
แล้วก็ทางศรชลนะคะ
คุณผู้ชมครับเพราะฉะนั้นโดรนเนี่ยก็คือกำลังสอบว่าเป็นโดรนพลีชีพกับโดรนชี้เป้าคำถามคือมันออกอ่าวไทยแล้วนะฮะตอนนี้แสดงว่าเขมรมันมียุทโธปกรณ์ที่มันยังไม่จบสิ้นล่าสุดทำไมต้องตัดมาที่ตราดไหมครับหนึ่งทัพอากาศยืนยันว่าทิ้งบอมอย่างแม่นยำไม่โดนพลเรือนทัพเรือจะต้องคุมพื้นที่ตรงนี้โดรนไปป่วนที่ขุดเจาะน้ำมันและล่าสุดเปิดภาพครับบ่ายสี่โมงครึ่งที่ผ่านมาครับทหารไทยยิงผลักดันกัมพูชาชายแดนตราดกลับมาตึงเครียดอีกครั้งหนึ่งล่าสุดนะฮะแผ่นฟิล์มอยู่ที่ตราดนะครับเกิดอะไรขึ้นล่าสุดทางด้านของทัพอากาศแล้วก็ทัพเรือถึงได้บอกว่าตราดกำลังเกิดการประทะกันอีกครั้งหนึ่งตั้งแต่ตอนเย็นแผ่นฟิล์มอยู่ในพื้นที่เชิญครับ
ค่ะ
คุณผู้ชมคะขณะนี้ทางทีมข่าวยังคงเกาะติดสถานการณ์ในพื้นที่จังหวัดตราดเช่นเดิมค่ะแม้ว่าเมื่อวานทางเจ้าหน้าที่ทหารไทยจะสามารถเข้ายึดพื้นที่หมู่บ้านสามหลังได้แล้วแต่ดูเหมือนว่าวันนี้สถานการณ์จะเริ่มกลับมาตึงเครียดหลังจากที่ทางฝั่งกัมพูชาพยายามรุกล้ำพื้นที่อธิปไตยของไทยเข้ามาค่ะทางเจ้าหน้าที่ทหารไทยจึงได้มีการยิงโต้ตอบไปโดยขณะที่ทางทีมข่าวยืนอยู่ในพื้นที่ยังคงได้ยินเสียงปืนดังขึ้นเป็นระยะอย่างต่อเนื่องค่ะ โดยบรรยากาศในช่วงค่ำวันนี้หลังจากที่ทางด้านของเจ้าหน้าที่ทหารไทยได้มีการยิงผลักดันกัมพูชาให้ถอยออกจากพื้นที่พบว่าบรรยากาศเริ่มกลับมาตึงเครียดหลังจากเมื่อวานที่คลายกังวลไปได้แล้วบางส่วนโดยเจ้าหน้าที่ผู้ใหญ่บ้านและผู้นำหมู่บ้านยังคงต้องตรึงกำลังและเฝ้าระวังอย่างต่อเนื่องมีการตรวจตราตามจุดต่างๆอีกทั้งยังคงต้องมีการเตรียมเสบียงอาหารเอาไว้ให้พร้อมสำหรับเจ้าหน้าที่ชรบชาวบ้านที่มาช่วยเฝ้าระวังและส่วนหนึ่งก็เพื่อส่งเสบียงให้กับเจ้าหน้าที่ทหารหน้าแนว โดยทางทีมข่าวได้พูดคุยกับนางณพัชรารัตนวาระผู้ใหญ่บ้านเปิดเผยกับทางทีมข่าวว่าเมื่อวานยอมรับว่าใจชื้นขึ้นมาได้ระดับหนึ่งแต่วันนี้สถานการณ์เริ่มกลับมาตึงเครียดคาดว่าทางฝั่งกัมพูชาคงพยายามรุกล้ำเข้ามาทางด้านของทหารไทยจึงต้องยิงผลักดันซึ่งจากเสียงปืนที่ดังขึ้นคาดว่าน่าจะมีการยิงโต้ตอบกันไม่ต่ำกว่าสิบลูกตอนนี้จึงยังไม่อนุญาตให้ชาวบ้านกลับเข้ามาในพื้นที่และยังคงต้องเฝ้าระวังตามจุดต่างๆและออกตรวจตราเช่นเดิม
ค่ะตอนเย็นนะคะตอนประมาณช่วงสี่โมงเย็นนะคะก็ ก็มาเป็นปืนใหญ่ก่อนดังมากหลายลูกเลยเป็นสิบค่ะที่แรกเข้าใจว่าตรงนั้นอย่างนั้นนะคะ